อนุปุพพิกถาเรื่องการถือปฏิสนธิ เพื่อจะทำเนื้อความเกี่ยวกับการถือปฏิสนธิของพระโพธิสัตว์นั้นให้แจ่มแจ้ง มีถ้อยคำที่จะกล่าวไปตามลำดับดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าในการนั้นในนครกบิลพัสได้มีงานนักขัตฤกษ์ประจำเดือนแปดกันอย่างเอิกเกริก มหาชนเล่นงานนักขัตฤกษ์กัน ฝ่ายพระนางมหามายาเทวี อีกเจ็ดวันจะถึงวันเพ็ญ ทรงเล่นงานนักขัตฤกษ์ที่ไม่มีการดื่มสุรา มีแต่จัดดอกไม้ของหอมและเครื่องประดับ ในวันที่เจ็ดทรงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ทรงสนานด้วยน้ำหอม สละพระราชทรัพย์สี่แสน ถวายมหาทาน แล้วทรงแต่งพระองค์ด้วยเครื่องประดับครบทุกอย่าง เสวยพระกยาหารอย่างดี ทรงอธิษฐานองค์อุโบสถ เสด็จเข้าห้องอันงดงามที่ประดับตกแต่งไว้แล้ว บรรทมบนที่นอนอันงดงาม ทรงหลับไปและได้ทรงพระสุบินอย่างนี้ว่า ท้าวมหาราชทั้งสี่ยกพระนางขึ้นพร้อมกับพระแท่นที่บรรทมทีเดียวนำไปยังป่าหิมพานต์แล้ววางบนพื้นแผ่นศิลาขนาดหกสิบโยชน์ ภายใต้ต้นสาละใหญ่ขนาดเจ็ดโยชน์ ได้ยืนณที่ควรข้างหนึ่ง ลำดับนั้นเหล่านางเทวีของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น ต่างพากันมานำพระเทวีไปยังสระอโนดาต ให้สงสนานเพื่อที่จะชำระล้างมลทินของมนุษย์ออก ให้นุ่งห่มผ้าทิพย์ ลูบไล้ด้วยของหอมทิพย์ ประดับประดาด้วยดอกไม้ทิพย์ ในที่ไม่ไกลจากที่นั่นมีภูเขาเงินอยู่ลูกหนึ่ง ภายในภูเขานั้นมีวิมานทอง นางเทวีเหล่านั้นได้ตั้งพระแท่นที่บรรทมอันเป็นทิพย์ บ่ายพระเศียรไปทางทิศปราจีนแล้วให้บรรทมในวิมานทองนั้น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพระยาช้างตัวประเสริฐสีขาวผ่อง เดินเที่ยวไปที่ภูเขาทองลูกหนึ่งในที่ไม่ไกลจากสถานที่นั้น เดินลงจากภูเขาทองนั้นแล้วขึ้นไปยังภูเขาเงิน มาทางด้านทิศอุดร เอางวงอันมีสีดังพวงเงินจับดอกปทุมสีขาว เปล่งเสียงโกญจนาทเข้าไปยังวิมานทอง กระทำประทักษิณพระแท่นบรรทมของพระมารดาสามรอบแล้ว ได้ปรากฏเหมือนกับว่า ทะลุทางเบื้องขวา เข้าไปในพระอุทรของพระนาง พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในวันนักขัตฤกษ์เดือนแปดหลังด้วยประการฉนี้ ในวันรุ่งขึ้น พระเทวีทรงตื่นบรรทมแล้ว กราบทูลถึงพระสุบินนั้นแด่พระราชา พระราชารับสั่งให้เชิญพราหมณ์ชั้นทั่วหน้า หกสิบสี่ คนเข้าเฝ้า ให้จัดปูลาดอาสนะมีค่ามากบนพื้นที่ฉาบด้วยโคมัยสด มีเครื่องสักการะอันเป็นมงคล กระทำด้วยข้าวตอกเป็นต้น ให้ใส่ข้าวปายาตอย่างเลิศซึ่งปรุงด้วยเนยใส น้ำผึ้งและน้ำตาลกรวด ลงจนเต็มถาดทองและเงิน เอาถาดทองและเงินครอบแล้ว ถวายให้พวกพราหมณ์ที่นั่งบนอาสนะนั้นแล้ว และได้ถวายผ้าห่มและแม่โคแดงเป็นต้น ทรงให้พราหมณ์อิ่มหนำแล้ว เมื่อพวกพราหมณ์เหล่านั้นอิ่มหนำเพียงพอด้วยของที่ต้องการทุกอย่างแล้ว จึงตรัสให้บอกพระสุบิน แล้วตรัสถามว่า จักมีอะไรเกิดขึ้น พวกพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์อย่าทรงวิตกอะไรเลย พระเทวีทรงตั้งพระครรภ์แล้ว และพระครรภ์ที่ตั้งขึ้นนั้นเป็นบุรุษมิใช่สตรี พระองค์จะมีพระราชบุตร ถ้าพระราชบุตรนั้นทรงอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าเสด็จออกจากเรือนบวชแล้วจะได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสในโลก